ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม เมืองกระบี่ของเรา เราสร้างมาโดยใช้งบประมาณจากกลุ่มจังหวัดต่อเนื่องกันเป็นเวลาถึง 7 ปี และหลังสุดก็จะได้มีอาคารที่เป็นอาคารที่สำคัญก็คือ หอศิลป์นานาชาติ ซึ่งได้รับการอนุมัติจาก ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีขณะนั้น 88 ล้านบาท รวมทั้งหมดในการก่อสร้าง 229 ล้านบาท ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมอันดามัน เทศบาลเมืองกระบี่นั้นสมทบเพียงแค่ 14 ล้านบาท และวันนี้เป็นที่มาของฝั่งตรงข้ามของการที่เราบอกว่ามันมีปัญหาเรื่องของงานประติมากรรมชิ้นหนึ่งที่เป็นประติมากรรมที่ก่อสร้างขึ้นมาในปี 2561 เรียกว่าอาคาร Thailand Biennale กระบี่ 2018 เราจะมาดูกันครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จากปี 2561 ปีนั้นเนี่ยกระบี่ได้รับเลือก ใน1 ใน 3 จังหวัดก็คือ เป็นเมืองศิลปะ กระบี่นครราชสีมาและเชียงราย ในปี 2018 หรือพ.ศ. 2561 ทางรัฐบาลนั้นก็ได้มีการจัดงานโดยกระทรวงวัฒนธรรมให้มีการจัดงานศิลปะโลกขึ้น และเขาเลือกจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดแรกของประเทศไทย และวันนั้นก็จะมีศิลปินมาจากทั่วโลก มีศิลปินแห่งชาติ มีศิลปินทางด้านของท้องถิ่นเองนะครับ และศิลปินที่มีชื่อเสียงก็มาร่วมกัน ได้มีการออกแบบได้มีการอนุมัติงบประมาณมา2ส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นจาก กระทรวงวัฒนธรรมก็คือกรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยและจังหวัดกระบี่ จากจังหวัดถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็ประมาณ 30 ล้าน และจากกระทรวงวัฒนธรรมนั้นประมาณ 70 ล้าน และได้มีงานกระจายต่างๆที่เกิดขึ้น มีเป็น2งานครับ งานหนึ่งก็คืองานศิลปะจัดวางให้มันเข้ากับ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็มีการไปวางหลายที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นทานโบกธรณี ไม่ว่าจะเป็นที่เกาะกลาง แล้วก็จะมีอีกหลายอำเภอที่วาง และโดยเฉพาะยิ่งในเขตเมืองและทางด้านของอ่าวนาง เพราะฉะนั้นจากงานจัดวางตรงนั้นมันเป็นงานที่บอกว่าเป็นงานชั่วคราว แต่ว่ามีงานหนึ่งก็คืองานที่ถาวร ก็คืองานชิ้นนี้ครับ เป็นงานถาวร และ แว่นขยายที่บริเวณไม้มหาดตรงนั้น เพราะในส่วนของการจัดงบประมาณมาครั้งนั้นแหละครับ ก็มีการตรวจสอบของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน มีการเข้ามาดูของปปช.ต่างๆ เพราะ ต้องได้รับการตรวจสอบเพื่อความถูกต้องมาแล้ว วันงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปได้ด้วยดีครับ เราจัดงานนั้นทุกคนมามาก ลงทุนไปเนี่ยทั้งหมดนะครับ เรามีรายได้ในปีนั้นเพียงแค่ 3 เดือนถัดมาครับ ในปี 2562 นายกประยุทธ์มาที่นี่มาปิดงานเรามีรายได้ถึง270กว่าล้านบาทเพราะการลงทุนไปนั้นเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องของการลงทุนที่จะให้คนนั้นได้รู้จักว่ากระบี่นั้นเป็นเมืองศิลปะและก็มีผู้คนนั้นเข้ามาอย่างหลากหลายมากมายทีเดียว แต่ว่าสิ่งสำคัญครับ เมื่อสร้างงานเสร็จงานจัดงานเสร็จแล้วเขาก็จะมอบ ศิลปะต่างๆนั้นให้กับผู้ที่มีความประสงค์อยู่ในท้องถิ่นไหนก็ให้ท้องถิ่นนั้น แต่มันมีอยู่2งาน3งานที่อยู่นอกเขตเทศบาลเมืองกระบี่ เช่นงานของยายสา ซึ่งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์พีพีนะครับ แล้วก็จะมีงานที่ธารโบกขรณีในอุทยานเหมือนกัน เขาบอกเมื่อจัดงานเสร็จแล้วให้รื้อ เราก็บอกไว้ก่อนเถอะนะครับจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือโควิดครับ พอโควิดนั้นเงียบเลยครับ แต่มีคนแต่งเพลงขึ้นมาเพลงนึงก็เพลงยายสาคงจำได้นะครับมีคนมาเป็นหลายร้อยคนบางวันก็เกือบพันคนที่เข้าไปเดินหน้าหาดไปชมยายสา แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมีการรื้อถอน ก่อนจะมีการรื้อถอนนั้นก็ต้องมีการพูดคุยกับเจ้าของงาน ก็คืออาจารย์คามินซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ผมก็มีการพูดคุยว่าอาจารย์ครับงานชิ้นนี้เนี่ยอุทยานต้องการให้รื้อถอนออกไปแล้ว เราจำเป็นต้องรื้อถอน เมื่อเป็นอย่างนั้นอาจารย์จะว่ายังไง อาจารย์ก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหา ถ้าจะรื้อถอนนั้นผมจะเอายายสานั้นกลับไปเชียงใหม่ ส่วนตู้ที่เป็นเตเลตตรงนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของเทศบาลจะดำเนินการอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ผมยังขอ ทางท่านอาจารย์คามินว่ายายสาถ้ามาไว้ที่ศูนย์เรียนรู้ในหอศิลป์นานาชาติตรงนั้นเนี่ยถ้าไว้ข้างบนนั้นอาจารย์จะขัดข้องหรือไม่ อาจารย์ก็มาดูพื้นที่ครับอาจารย์คามินก็บอกว่าไม่ขัดข้องเอาไว้ที่นี่ก็ได้ นั่นคือเป็นความเป็นมาแต่สุดท้ายแล้วยายสาก็กลับไปเชียงใหม่ และก็มีการขาย ทอดตลาดครับขายเศษเหล็กเหมือนกันก็ขายตู้คอนเทนเนอร์และขายในกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่สวนธาราเป็นสระว่ายสระน้ำของวัดแก้วแล้วก็ที่สวนเจ้าฟ้าขายด้วยหมดครับ ถามว่างานต่างๆนั้นขายไปเนี่ย ทำไมไม่มีศิลปินมาคัดค้าน เพราะเขาไม่รู้ครับเพราะเขาไม่รู้ แต่เมื่อมาถึงงานชิ้นนี้ครับ เมื่อมีการประกาศออกไปว่าจะขายนะครับเป็นเศษเหล็กเนี่ย 49,999 บาท 99 สตางค์ ก็ปรากฏว่ามีคนมาซื้อซองไป2รายแล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีการเสนอราคากันในวันที่ 5 ก็คือวันพุธที่ถึงนี้ แต่เมื่อข่าวนี้ออกไปแล้วเนี่ยครับศิลปินเขาบอกว่างานชิ้นนี้เป็นงานถาวร ไม่ใช่งานที่บอกว่าเป็นการชั่วคราวแล้วก็ จัดแสดงเสร็จหรือถอน เพราะวันนี้ครับศิลปินจึงมีความกังวล แล้วก็ร้อนใจครับว่างานเขาทำเนี่ยด้วยความตั้งใจ งานชิ้นนี้ครับ งบประมาณในการก่อสร้างงานทั้งหมดในอาคารที่มีความกว้าง 20 เมตร ลึก 10 เมตรเนี่ยนะครับ ใช้งบประมาณไปโดยการสร้างภายนอก 2 ล้านบาท ถามว่าพอไหม ไม่พอครับ เพราะอาจารย์สราวุธดวงจำปานั้นทำงานที่ไหนครับ ไม่เคยได้กำไร แล้วแถมยังขาดทุนด้วย ยังชักเงินอีก 200,000 นะใส่เข้ามา เพราะต้องการทำให้สมบูรณ์และมีความสวยงามเพราะงานที่นี้ครับถือว่าเป็นงานที่สำคัญ ที่เกิดขึ้นในงานเบนนาเล่ผมมีความเชื่อครับว่า จังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเขาวิ่งมาต้องการที่จะได้งานนี้มานะครับไปเชียงรายสุดท้ายเขาได้งานไปจัดงาน Thailand Biennale ปี 2025 ที่จังหวัดภูเก็ต แต่เราจัดมาแล้วผมคาดว่าถ้าหลังจากภูเก็ตแล้วถ้ามีโอกาสนะครับ มากระบี่สักครั้งหนึ่งมันก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2ของจังหวัดกระบี่ แต่วันนี้ครับ อาคารหลังนี้ผมอยากจะเรียนว่าเป็นอาคารที่แรกเริ่มเดิมทีนั้นเนี่ย เป็นงานที่กองสวัสดิการสังคมนั้นเราก็สร้างขึ้นมาเป็นศูนย์โอท็อปของชุมชน แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็มีอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการขายอาหาร อีกส่วนหนึ่งก็เป็นนวด แต่ทำไปทำมาไม่สำเร็จครับ ก็เลิกไป พอเลิกไปแล้วเนี่ยครับก็ทิ้งไว้พักหนึ่งก็ไม่นานครับ แต่ว่ามีการบำรุงรักษาพื้นที่ มีการตัดหญ้าต่างๆครับ จนทั้งมีงาน Thailand Biennale เมื่อมีงานนี้เกิดขึ้นนั้นทางวัฒนธรรมจังหวัดนั้นก็ขออาคารหลังนี้ครับมาทำเป็นสำนักงานเป็นศูนย์กลางของการจัดงานของ Thailand Biennale 2018 ตอนนั้นผมก็อนุญาตให้ใช้ครับ แล้วก็ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการสร้างในประติมากรรม ที่อยู่นอกตัวอาคารหลังนี้ ผมก็อนุญาตให้สร้าง ทีเมื่อเสร็จงานแล้ว ผมเห็นว่าเมื่อทางชุมชนไม่ใช้ แต่เรามีศิลปินของท้องถิ่น ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านของศิลปิน และควรจะเป็น โอท็อปชิ้นที่ 5 ของจังหวัดกระบี่ของเรา จึงอนุญาตให้ศิลปินนั้นเข้ามาดำเนินการสอนเด็ก สอนนะในเรื่องของการสร้างงานสร้างศิลปะ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เรายังมีการสร้างลานคอนกรีตข้างหลังนะครับ ยังมีการสร้างห้องน้ำที่เพิ่มเติม แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยปรากฏว่า ก็เอาอาคารคืนเพราะต้องการที่จะให้ทาง เทศกิจมาใช้ก่อน แต่เทศกิจตอนหลังก็ไม่ใช้ครับ ก็ไปได้อีกอาคารหนึ่งอยู่ถัดไป ก็ทางด้านของสาธารณสุขก็อยากจะใช้อาคารหลังนี้ ก็อนุญาตพออนุญาตแล้วก็ไม่ให้ศิลปินใช้แล้ว แล้วปล่อยมาครับหญ้าก็ไม่ตัด เหล็กต่างๆที่ขึ้นสนิมนะครับ มันก็ขึ้นสนิมไปตามสภาพ แล้วก็ปล่อยให้ทรุดโทรมมี ทางไอ้พวกต้นไทรนะครับมางอกอยู่หน้าตัวอาคาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของศิลปิน เพราะอาคารหลังนี้นั้นเป็นของเทศบาล งานศิลปะนั้นก็เขามอบให้ไปแล้ว เพราะหน้าที่แรงดูแลนั้นเนี่ยมันก็เป็นของเทศบาลเมืองกระบี่ผู้บริหารท้องถิ่นนั้นจะต้องเข้ามาดูแล มันเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นแล้วครับว่าทั้งเหล็กทั้งพื้นที่ทั้งสิ่งต่างๆตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะอยู่รวมกันได้อาคารภายในนั้นกว้าง 20 ลึก 10 เมตรในนั้นไม่มีอะไรมาบดบังเลย อยู่ได้ครับจะทำงานเอาสาธารณสุขมาฉีดวัคซีนอยู่ได้ครับ งานศิลปะมันอยู่ภายนอกไม่กระทบ และที่สำคัญคือว่างานชิ้นนี้ครับเป็นงานระดับโลกแล้วนะครับ เป็นงานประวัติศาสตร์แล้วอยู่ในความทรงจำแล้ว ถ้าอยู่ในการที่จะให้มีการบริการสาธารณสุขสุดยอดของประเทศครับ ศูนย์สาธารณสุขที่ไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างอบตไหนบ้างที่มีความสวยงามอย่างนี้ไม่มีครับ จึงบอกว่าอย่างนี้ครับเราอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในตัวอาคารก็ใช้ประโยชน์ไปในส่วนของข้างนอกมันก็เป็นความสวยงามมันเป็นงานศิลปะ และที่บอกว่ามันจะต้องมีการทำแรมนะให้รถขึ้นไปมีการจอดรถนั้น มีอยู่แล้วครับ ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้เข้าไปดูข้างหลังว่ามีลานจอดรถกว้างใหญ่เลยมีทางเข้าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการใช้ประโยชน์ตรงนี้มันพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องมาคิดกันว่า งานตรงนี้ครับก็ฝากว่า อย่ารื้อนะเก็บไว้เถอะเพราะมันมีประโยชน์ เพราะงานศิลปะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นงานที่บอกว่าการสร้างขึ้นมานั้นมันไม่ง่ายครับ เพราะนั้นมาสร้างมาไม่ง่ายแล้วการดูแลรักษานั้นแน่นอนมันต้องดูแลรักษาเช่นปูดำเนี่ยครับเราก็ต้องไปบำรุงรักษาถ้าปล่อยนั้นมันชำรุดทรุดโทรมมันก็เสียหายงานชิ้นนี้เช่นเดียวกัน มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามสภาพเพราะไม่ได้เข้ามาดูแลไม่มีความรับผิดชอบ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ต่อไปนี้เราจะทำยังไงเพื่อให้มันอยู่กันได้ครับ นี่คืองานโครงสร้างแห่งชีวิต ของท่านอาจารย์สราวุธดวงจำปาศิลปินแห่งชาติ และข้างหน้าเนี่ยครับ เป็นช้างครับ นี่ก็หมายถึงพระเสวตอดุลยเดชพาหน วันนี้ก็บอกว่าปล่อยให้รกร้างปล่อยให้หญ้าขึ้นปล่อยให้สนิมขึ้นมีปัญหา เกิดงานเนี่ยนะครับชิ้นส่วนตกลงมาถูกผู้คนแล้วเป็นปัญหาเนี่ยเทศบาลต้องรับผิดชอบ เรียนอย่างนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกองสาธารณสุข รับไปดูแลแล้ว ทำไมไม่ตัดหญ้าหญ้ารกไหมอาจารย์หญ้ารกไหมครับหญ้ารกนะ
มากมากครับ ทราบว่า
ต้องทำยังไงดี
เกือบ2 ปีแล้วก็สมควรที่จะต้อง
ต้องตัดใช่ไหม
ตัดทิ้ง
งั้นเราตัดให้ดูเป็นตัวอย่าง
เพื่อความสวยงาม
ว่าถ้าเราตัดตรงนี้ครับ มันจะสวยงาม
จะได้เห็น
มันไม่ได้รกร้างว่างเปล่า การตัดหญ้าอย่างนี้ครับพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ ใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมง ก็จะสวยงาม อันที่สองก็คือ ดอกเข็มแล้วก็ตัดแต่ง ก็ใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงเช่นเดียวกันก็สวยงามนี่คือพื้นที่รอบนอก เรามาดูเรื่องของเหล็กที่บอกว่าขึ้นสนิมเนี่ย มันผุแล้ว มันจะเป็นต้องขายเศษเหล็กแล้วเรามาดูกันครับ ว่าผุจริงหรือเปล่าหรือมันเพียงแค่ผิว ดูครับอาจารย์ครับนี่เหล็กนี่หนาเท่าไหร่
เนี่ยนะ ประมาณสัก หุนหนึ่ง
หุนหนึ่งนะครับ
นะประมาณ
มันเป็นสนิมภายนอก
ที่ผิว
มันผุหมดหรือยังอาจารย์ลองทำดูสิ
แค่ผิว แบบนี้3 หุน
เราจะเห็นว่าเพียงแค่ผิวท่านเอง ที่มันขึ้นสนิมเพราะนั้นเนี่ยถ้าเนื้อในยังไม่เป็นสนิมก็ยังแข็งแรง
แข็งแรงครับแข็งแรง
และงานชิ้นนี้ถ้าเรามีการบำรุงรักษาโดยการที่จะต้องขัดเอาสนิมออก แล้วก็พ่นสีใหม่ทำสีใหม่ก็ใช้เงินเพียงไม่เท่าไหร่ ก็จะรักษางานศิลปะที่อยู่ในงานเบนนาเล่ แล้วก็เป็นงานที่บอกมูลค่านั้นเนี่ยนะครับผมว่าคิดว่างานชิ้นนี้ไม่ต่ำกว่า10 ล้าน โอเค ได้เลย
ก็หมดแล้ว
มันเพียงแค่ผิว
ที่ผิว
นิดเดียว เนี่ยนิดเดียว
เรา จะมีสีโป๊ก่อน
และไม่มีความ ใช่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับผิวที่อยู่ภายนอกของสีเลยเพราะนั้นเนี่ย
น้อยมาก
เนื้อในยังไม่ได้เป็นสนิมนะครับ
ไม่
เรามาดูชิ้นต่อไปที่มันตกมันหล่นลงมาเนี่ยเพราะอะไรเรามาดูทางนี้ครับ งานชิ้นนี้อาจารย์แขวนอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
แขวนอยู่คือลักษณะจะเป็นโมบายแขวนให้มันเคลื่อนไหวได้เพื่อไม่ให้งานมันนิ่งแข็งแข็ง มี movement
ครับ
เมื่อมีก็จะดูมีชีวิต เพราะเชฟนี่ก็เป็นเชฟของอาจจะเป็นไข่นะเป็นหอยอย่างเงี้ยก็ดูทำให้งานมีชีวิตนี้เมื่อโดนลมก็
มันจะพลิ้ว
มันก็จะไม่นิ่ง
แล้วทีนี้อาจารย์แขวนไว้ข้างบนนี่
ครับ
โดยการเจาะรู
เจาะรูเล็กๆ
งานชิ้นนี้เนี่ย6 ปีแล้ว มันก็แกว่งเวลาพลิ้วไหว
แขวนไป
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำยังไงกับงานชิ้นนี้ที่แขวนใหม่
ก็เจาะใหม่ก็เจาะใหม่
ก็ต้องเจาะรูใหม่
อาจจะเจาะลึกหน่อยแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเรามาเจาะรูกันดูนะครับว่าถ้าเจาะแล้วนี่ขึ้นไปแขวนได้ไหม
ได้
แสดงว่าเหล็กนี่มีความหนานะ
เหนียว
<laughs> เจาะไม่รู้ ทะลุนะโอเคถ้าเราเจาะทะลุแล้ว
แล้วก็ทำสี
เดี๋ยว เราขึ้นไปแขวนดูเอาอย่าง ชุบ โอเค
แขวนได้เหมือนเดิม
เนี่ยเพียงแค่นี้ครับ การแขวนของชิ้นงานส่วนประกอบตรงนี้ก็แล้วเสร็จ
แข็งแรง
เพราะนั้นเนี่ยทั้งหมดโครงสร้างทั้งหมดรวมถึงงานชิ้นต่างๆ เพียงแค่เป็นสนิมภายนอก ถ้าเราดูแลรักษา เอาสนิมออกโดยใช้เครื่องขัดแล้วก็ทำสีใหม่งานชิ้นนี้ก็จะสวยงามเหมือนเดิม เพราะเหล็กแต่ละชิ้นนั้นมีความหนาตั้งแต่4 หุน 3 หุน 2 หุน แล้วก็ครึ่งหุนลงมา เนี่ยครับ เราจะมีพุ่มของต้นไทรชนิดหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อก่อนนั้นสวยงาม แต่วันนี้ขาดการดูแล เถาของกระทกรกช้างนะครับขึ้นเต็มเลย แล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ได้ตัดแต่งเลยดูอาคารหลังนี้ครับมันโทรมๆไปแต่ถ้าวันนี้เรามาตัดอย่างเงี้ยครับเชิญหมวดช่วยตัดหน่อย ตัดอย่างนี้ครับหรือไอ้นี่ออกมา ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีครับ ทุกอย่างก็สะอาดเรียบร้อยและก็ดูสวยงามเช่นเดียวกัน นี่คือการขาดการเอาใจใส่ และความรับผิดชอบของผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของงานของท้องถิ่นของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนี่ไม่ใช่การเมืองครับแต่นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับเราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือว่า ต่อไปนี้นั้นงานทั้งหมดนะครับมันเป็นงานของเรามันไม่ใช่งานของคนใดคนหนึ่งเรามาช่วยกันเมื่อก่อนใช่ผมเคยบริหารเคยทำงานแต่งานทั้งหมดเนี่ย มันเป็นของประชาชนมันเป็นของเทศบาล เพราะฉะนั้นการดูแลงานต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นหน้าที่ของส่วนงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะยิ่ง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมซึ่งเขาดูแล เรื่องอย่างนี้อยู่ อย่างนี้ครับเราตัดไปครับความสวยงามมันก็จะเกิดขึ้นความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็จะเห็นนะครับว่ามันก็สวยงามน่าดูเหมือนเดิมขึ้นมานะครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่มากเลยครับคนละไม้คนละมือเพียงแค่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงทุกอย่างก็จะดูเรียบร้อยและสวยงาม ท่านเรามาดูนะครับว่า ด้านหน้าของตัวอาคารนะครับหน้างานประติมากรรม หญ้านี่สูงเกือบถึงหน้าแข้ง ถามว่าเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ย แสดงว่าไม่ได้มีการตัดแต่งเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ทำให้เห็นแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปผู้ที่รับผิดชอบต้องมาตกแต่งมาตัดนะครับทำให้สวยงาม ให้มีสภาพกลับคืนเหมือนเดิมครับ และ สิ่งที่มีการบอกว่าการใช้อาคารหลังนี้ที่ก็บอกเป็นโรงพยาบาลก็ไม่เป็นไรไม่เถียงครับเพราะโรงพยาบาลนั้นไม่ใช่มันมีความกว้างแค่ 20 เมตรลึก 10 เมตรแต่เป็นศูนย์สาธารณสุขชุมชนก็เป็นได้ครับ แต่ว่าบอกว่าต้องมีที่จอดรถต้องทำเป็นแรมขึ้นมา ผมคิดว่ามันขาด นะ การดูรายละเอียดรอบตัวอาคารหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า พื้นที่ตรงนี้ครับให้มันเป็นหญ้าสีเขียวตัดให้ดูสวยเหมือนเดิมแต่ไปดูครับ ด้านข้างเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ทำไว้แล้ว ตามมาดูครับ จาก ถนนมหาราช นี่จะเป็นทางเข้าซึ่งมีความกว้างถึงประมาณ12 เมตร ก็กว้างพอสมควรแต่เราไปดูด้านหลังครับ ว่าด้านหลังนั้นเนี่ย เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วได้มีการสร้างลานจอดรถ และ มีความกว้างมากพอสมควรที่อยู่ด้านหลังของตัวอาคารนี้ เพราะฉะนั้นการจะให้รถเข้าถึงการจะส่งผู้ป่วยหรือส่งผู้ที่ต้องนั่งรถเข็นมานั้น เนี่ยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรด้านหน้าเลย ตรงนี้มันพร้อมอยู่แล้ว และพื้นที่ตรงนี้นั้น ทางด้านของศิลปินท้องถิ่นนั้นได้เคยมีการจัดงานหลายครั้ง และก็มีทางด้านของเด็กนักเรียนเยาวชนมาทำงานศิลปะกัน แล้วก็มีงานของชุมชนที่เอาโอท็อปมาขาย เอาอาหารเครื่องดื่มมาขายที่นี่ นี่คือการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับในอนาคตนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมชน เป็นโรงพยาบาลเพื่อการบริการสาธารณสุขให้แก่พี่น้องในเขตเมืองอยากอย่างนี้ ทางด้านของโรงพยาบาลกระบี่นั้นเขามีแล้วครับ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชนนั้น อยู่ที่บริเวณด้านหลังนะครับศูนย์การค้ามหาราชอยู่ที่แยกจากพื้นที่ของเสือเขี้ยวดาบ เป็นอาคาร 4 ชั้นนะครับสูง 4 ชั้น 3 คูหา ซึ่งเขามีการบริการทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์ และพื้นที่ดังกล่าวตรงนั้นนะครับ 3 คูหานั้นเป็นของบริษัทสีผ่อง ซึ่งให้เช่าครับในราคาที่ถูกครับ 3 คูหาเพียงแค่เดือนละ 20,000 บาท เช่ามาแล้วเนี่ยก็นานนะครับ นั่นก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราบอกว่า ตรงนั้นแหละจะเป็นที่ที่บริการประชาชนที่บอกว่าวันหนึ่งมี100 คนแน่นอนบริการตรงนั้น แต่สิ่งหนึ่งอยากจะบอกว่า เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว มีพื้นที่อยู่ติดกับบ่อบำบัดน้ำเสียถึง 9 ไร่เศษ และเราได้เขียนโครงการได้เขียนแบบแปลนไว้แล้ว นะครับ พร้อมที่มีการก่อสร้างถ้างบประมาณนะ ได้มีการอนุมัติเข้ามาแล้ว ตรงนั้นจะเป็นศูนย์ส่งเสริมสุขภาพชุมชน แล้วก็เป็นศูนย์ที่เราบริการเนี่ยหลายอย่าง เช่นในเรื่องของ สระน้ำวนนะครับ ให้ผู้ที่ต้องนั่งรถเข็นเนี่ยลงไปแช่ ไปบำบัดเขาเรียกวารีบำบัด เพราะนั่นก็ฝากผู้บริหารครับ ถ้าท่านจะทำนะทำตรงนั้นครับ เพราะนั่นเราเตรียมไว้แล้ว ตรงนี้ถ้าหากว่าจะทำเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขก็ทำไปครับไม่เป็นไร แต่ข้างในนั้นท่านใช้ไป แต่ข้างนอกนี้ ก็ขอไว้เถอะครับ ว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองกระบี่ในงาน Thailand Biennale ครั้งแรกของประเทศไทยครับ การดู ว่างานเตรียมทั้งหลายเนี่ย มีราคาสูงเกินไปหรือไม่ ถ้าอยู่ในวาระนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมีการแจ้งปปช.ผมอยากจะเห็นอย่างนี้ครับ ผมอยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นตลอดเวลาว่าเขาทำงานอย่างโปร่งใส อย่างที่บอกตรวจสอบได้ ก็มีการให้สตง.เข้ามาตรวจสอบมีปปช.เข้ามาดูแลหลังจากที่ได้ใช้งานไปแล้ว เพราะวันนี้การพูดถึงเรื่องนี้ครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าการพูดไปแล้วเนี่ยกระทบกับทางด้านของผู้ที่ได้ให้งบประมาณมา เช่นของสสรนะครับ สำนักงานส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรมร่วมสมัย ซึ่งเขาฟังแล้วเนี่ยครับผมคิดว่าเขาก็มีความรู้สึกครับว่า ไม่ประทับใจครับ เมื่อเขามาทำงานตรงนี้แล้วก็น่าจะบอกว่าต้องขอบคุณเขาและโอกาสต่อไปงานอย่างนี้ครับก็จะเกิดเป็นผลดี ได้รับการสนับสนุนจากเขาให้มาใช้พื้นที่ของบ้านเราอีกนะครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องทุกคนแหละครับ ว่าทุกอย่างงานทุกอย่างนั้นไม่ใช่ของโกเงา ไม่ใช่ของนายกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วน แต่เป็นผลงานที่สร้างขึ้นมาแล้วเป็นของเทศบาลเมืองกระบี่ เป็นของพี่น้องประชาชนในเขตเมืองและจังหวัดกระบี่และงานที่เป็นศิลปินระดับโลกนั้นเป็นของคนโลกนะครับเป็นพี่น้องชาวโลกที่เขาอยู่ร่วมโลกกับเรา วันนี้ เรามารับฟังโกเงาเล่าเรื่องครับติดตามนะครับโกเงาเรื่องได้ทาง Facebook กีรติศักดิ์ภูเก้าล้วนและทาง YouTube โกเงาเล่าเรื่องครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ